สวัสดีนะครับผม วันนี้สิมาลงต้นหอมไฮโดรโปนิกนะครับผม ลองเบิ่งเพราะว่าบ่เคยปลูกคือกัน ก็เป็นหอมบัวเลยนะครับ หอมแบ่งนี่แหละ ประมาณนี้นะครับซื้อมาคือกัน หรือว่าผู้ใดที่ใส่หัวหอมก็ได้นะครับ ลองเบิ่งผมว่าก็สิใหญ่คือกัน แต่ผมยังบ่เคยลองใส่นะครับ มาก็สิใส่หอมแบ่งเลย ซื้อมาก็แบ่งออกแบบนี้นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ลอกกาบที่มัน เป็นสีดำๆออกให้หมดนะครับ เพื่อลดปัญหาอาจจะเกิดการเน่า ก็ได้นะครับผม ผมจะอนุบาลก่อนนะครับ หรือว่าผู้ใดสิลงกล่องเลยก็ได้บ่น่าสิมีปัญหา แต่ว่าผมมีฝากล่องตัวนี้อยู่แล้วก็เลย จะลงนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยแยกออกไปกล่องละ15ถึง20ต้นน่าจะพอดีนะครับผม อันนี้สิเสียบไปนี่ก่อนจักอาทิตย์หนึ่ง ละลายปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ ปุ๋ยผมใส่อยู่ที่ 1,200 EC 1,200 นะครับค่า pH ก็อยู่ประมาณ6 6.1 6.2บ่น่าจะมีปัญหานะครับต้นหอม ก็สิใส่ประมาณนี้ก่อน ก็เอาฟองน้ำ นี่นะครับฟองน้ำที่เฮาปลูกไฮโดรโปนิกผักทั่วไปนี่แหละครับผักสลัดเขาก็สิมีรู แบบนี้นะครับผม มีรูแบบนี้เฮาก็ หากนี่ตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็สิแตกกอเองนะครับผม ต้นละสองสามกอ สองสามหัวสี่ห้า แล้วแต่นะครับผมยัดลงไปเลยนะครับผม ใส่หนึ่งต้นพอ1 ถึง 2ต้นก็ได้ อย่าให้หัว จุ่มน้ำนะครับผม กะ ให้น้ำถ้วยปลูก ใส่จากด้านล่าง เสียบเข้าไปเลยนะครับผม ในรากของเขาโผล่ออกมาเนี่ย ก็เสียบลงไปเลย เพราะว่าเขาปรับ EC น้ำ EC เอ้ยค่า pH น้ำแล้วก็ ค่า EC เรียบร้อยนะครับ จุ่มลงไปได้เลย ก็ลองเปิดเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ ว่ารากของเขาน่ะ อยู่พอดีบ่ครับ หัวเขาบ่จมก็เพียงพอแล้วนะครับผม ก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งที่หลังนะครับ ว่าการเติบโตของเขาดีบ่แล้วก็ใหญ่ไปฮอดไสนะครับ เพราะว่าเพิ่งลองปลูกคือกันนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับ รอชมกันครับผมสวัสดีครับ แดดแห้งเนี่ยจักหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สายแล้วนะครับผม นี่นะครับเครื่องวัดค่า pH แล้วก็ วัดค่า EC นะครับผม